ที่แนว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ไหน
คาเฟ่ค่ะ
ไปถ่ายรูปที่คาเฟ่กันนะคะ เราก็ต้องใส่แมสเพื่อป้องกันโควิด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะคะ บ๊ายบายทุกคน แล้วก็ก่อนที่เราถึงคาเฟ่นะคะ เราก็มาเจอ
สะพานแดงค่ะ
เราก็เลยจะมาถ่ายรูปกันก่อนไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวรูปมาให้ดูนะคะ เอานะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะถึงคาเฟ่แล้วเดินไปอีกประมาณ เอ่อห้าสิบเมตรนะคะ ก็จะถึงแล้ว มากันเลยนี่คือบรรยากาศโรงเรียนเราตอนเย็นๆคาเฟ่ตรงนั้น นู่นไง เอาละค่ะทุกคนเราก็มาถึงแล้ว แต่ว่าร้านมันปิดนะคะ เราก็เลยต้องกลับไปกินน้ำที่โรงอาหารของเราแทนนะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปกันนิดนึงเก็บบรรยากาศร้านแล้วก็กลับหอกันค่ะ เจแนนงงง
อยากจะกินข้าวจัง
และที่นะคะเราก็มาซื้อน้ำตรงนี้เลยตรงที่เป็นที่แรกเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อตอนนี้เรากำลังรอน้ำอยู่นะคะ เราก็ซื้อน้ำใน รีสอร์ทมาแล้วแล้วก็กำลังจะกลับหอกันนะคะทุกคนกลับกัน
ไปได้แล้ว
เอ้ยนะคะทุกคนเราตั้งใจว่าจะไปคาเฟ่กันแต่ว่า คาเฟ่มันปิดไงคือปิดปรับปรุงชั่วคราวเลยแหละ
ใช่
เราก็เลย กลายเป็น ซื้อน้ำมาคนละแก้วแล้วก็เดินกลับหอกันนะคะซึ่งหอเราจากโรงอาหารก็ห่างไกลกันมาก แล้วคือ เราเพิ่งมาอยู่ไงเข้าใจไหมแล้วก็มันร้อนมากแล้วก็ คือ ไม่ได้เอาจักรยานไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์มาเลย ก็คือต้องเดินไปเดินกลับคือเหนื่อยมากทุกคนคือปล่อยให้รู้ว่าที่นี่อากาศดีมากนะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มันไกลกันมากถ้าไม่มีจักรยานหรือ เขาเรียกว่าอะไร
มอไซค์มอไซค์เออ
มอเตอร์ไซค์ เราก็จะ เฮ้อเหนื่อยขอพักแป๊บนึงเราก็จะไม่ไม่สามารถเดินมาไกลเดินมาไกลใช่เดินมาไกล
<laughs> เราเดินไกลได้แต่ว่ามันจะเหนื่อยเออ
เออมันจะเหนื่อยมากคือตอนนี้เราหอบมากแล้วก็ ซึ่งหอเราคืออยู่ไกลมากประมาณห่างประมาณครึ่งครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งคืออะไร
ครึ่งกิครึ่งกิโลได้ตอนนี้เหนื่อยมากทุกคนคือเราจะไป ถึงที่หอแล้วค่อยถ่ายทุกคนดูถึงนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนเราก็กลับมาถึงหอแล้วแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะ